ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม เจอกันทุกวันนะครับกับเกม Poke Saga นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 เดือน 6 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นฝนตกหนักช่วง 13:04 ถึง 14:04 ช่วงต่อไปก็จะเป็นถุงทรายนะครับผม ช่วงเวลา 21:14 ถึง 22:14 นะครับ เรามาดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เรามาดูกันต่อในสภาพอากาศถุงทรายกันเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงกันเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราลงมาดูกันที่สภาพอากาศถุงทรายเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย